บอยปกรณ์ก็เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของไอคอนนะครับ มีข่าวดราม่ากำลังจับตากันอยู่ครับว่าจะมีส่วนเกี่ยวเนื่องยังไงกับการตกเงินคนหรือเปล่า
คนทำการตลาดออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์ ทำไมเขาไม่มาทำที่ The iCon Group วะ คุณไม่ต้องแพ็คของเอง คุณไม่ต้องส่งของเอง ก็ขายแล้วก็รับเงินครับผม
แต่ที่แน่ ๆ ตอนนี้เนี่ยบอยปกรณ์เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตัวหนึ่งอันนี้ตกเงินคนแน่นอน เปิดโซเชียลไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนนะครับ เจอบอยปกรณ์ตลอดเลยครับ อะไรอะไรก็บอยปกรณ์นะครับ เอาละก็ไปสืบมาครับว่านี่คือเป็นการโฆษณาของเกมที่ชื่อว่า Last War นะครับที่บอยปกรณ์เป็นพรีเซนเตอร์นะครับไอเกม Last War ที่ว่าเนี่ยนะครับมันมีดราม่าจากเกมไม่ตรงปกนะครับ ตอนนี้เนี่ยก้าวไปสู่เกมที่ทำเงินหมื่นล้านแล้วนะครับ เกมนี้พัฒนาโดยสตูดิโอ First Fun สาขาสิงคโปร์ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ผู้ลงทุนใหญ่จริง ๆ แล้วก็คือ Tencent นั่นเองนะครับ โดย Last War Survival เนี่ยเป็นเกมที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Top War Battle Game เปิดตัวเมื่อธันวาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ คราวนี้หลังจากที่ Last War Survival Game เนี่ยเวอร์ชันใหม่เนี่ยเปิดให้บริการทั่วโลกเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ สรุปตัวเลขยอดดาวน์โหลดจนถึงเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับ ปี ยี่สิบสี่ อยู่ที่ หกสิบ ล้านครั้งไปแล้วนะครับ รายได้รวมทั้งหมดเนี่ยน่าตกใจมาก ก็คือ เก้าร้อย ล้านเหรียญหรือ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับ เลยไม่น่าแปลกใจนะครับที่ทำไมนะครับโฆษณาเกมนี้ในประเทศไทยเนี่ยถึงเราถึงเห็นบอยปกรณ์ในทุกโซเชียลแพลตฟอร์มนะครับ เพราะว่าทุ่มงบโฆษณาไม่อั้นเลย ในขณะที่ฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาว่าจ้างแอนโทนีสตาร์แอนโทนีสตาร์เป็นใครก็เป็นดาราที่รับบทเป็นโฮมแลนเดอร์นะครับผู้นำของกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ The Seven นะครับ ซึ่งล้อมากับทีม Justice League ของ ดี ซี หรือว่า Avenger ของ Marvel ด้วยกันนั่นเองนะครับ แอนโทนีสตาร์เนี่ยมีค่าตัวต่องานเนี่ยสูงถึง ห้าหมื่น ถึงแสนเหรียญสหรัฐนะครับ หรือว่ารับพรีเซนเตอร์ทีเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง สามจุดสอง ล้านบาทเลยนะครับ ส่วนกลยุทธ์ดึงดูดให้คุณเนี่ยจ่ายเงินนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า Bait and Switch นะครับ หรือว่าการตกเหยื่อนั่นเอง กลยุทธ์ของเกมนี้ที่จะดูดเงินจากพวกคุณนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เขาจะดูดให้คุณมาเล่นด้วยโหมดของโฆษณาที่ดูง่ายแล้วก็เล่นสนุกนะครับ ตรงตามโฆษณาเป๊ะๆเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเกมจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนเข้าสู่เนื้อหาในเกมของจริงนะครับ การที่คุณโดนดึงให้อยู่กับเกมนานขึ้น พร้อมกับเรียนรู้ระบบต่างๆ ในเกมมากขึ้น gameplay ในแบบโฆษณาที่คุณเห็นเนี่ยจะเริ่มมีให้เล่นน้อยลง แต่ว่าคุณจะโดนจูงใจหมั่นเข้ามาดูแลฐานด้วยภารกิจประจำวันและอีเวนต์จำกัดเวลา คราวนี้ก็มาแล้วครับ โปรโมชั่นและตัวช่วยมากมายในราคาถูกนะครับ คุณก็จะโดนตกให้เติมเงิน เพราะว่าคุณผูกพันกับเกมไปแล้วครับ จะโดนดึงให้เล่นเกมต่อไปเรื่อยๆ และจ่ายเงินมากขึ้นให้กับตัวเกมที่คุณอาจจะไม่ได้อยากเล่นด้วยซ้ำนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ใครเห็นบอยปกรณ์นะครับ อยากจะไปลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ต้องโดนตกเป็นเหยื่ออย่างนี้นะครับ ตามใจแต่ละท่านเลยครับ